10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 B.
มีอะไรสีอะไรบ้างไหนบอกสิ
B 1 สี
One สีอะไร
One สี pink.
โอเค
Two สี yellow.
อ่ะ One สี pink two สี yellow แล้วยังไงต่อ
Three สี blue.
อ่ะ
Four สี green.
อ่ะ
Five สีอะไร
สี pink ไง
Five สี pink, six สี orange อะไร
Seven สีอะไรอ่ะ สี pink
สีไม่ใช่
อ๋อเหรอ โอเค
สี orange.
โอเค orange orange อ่ะ
Eight สี green.
โอเค
Nine สี purple.
อ่ะ
10 สี blue blue.
อ่ะ
11 สี blue สีอะไร
สี pink ไง เนี่ย pink เหมือนกัน pink
Dark สี orange.
โอเค dark สี orange โอเค